สบายดีพี่น้องอยู่กับอุ่นใจเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่บ้านทาแป้นเนาะ บ้านทาแป้นเขตตาดกวางซีนี่แหละพี่น้อง บ้านทาแป้นหอมซ้ำเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าจะพา ทุกท่านไปเบิ่ง ต้นกำเนิดของ น้ำตกตาดกวางซีเนาะว่าน้ำออกมาจากไสพี่น้อง ข้าพเจ้าคิดว่าหลายคนอาจจะยังบ่เคยได้เห็นเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาเข้าไปเบิ่ง อันนี้ทางไป หลวงพระบางเนาะ เราขึ้นไปนี่ก็จะเป็นตาดกวางสีพี่น้องน้อยเดียวก็ฮอดแล้วเนาะ บ่แน่ใจว่าทางช่วงนี้จะขึ้นไปได้บ่เนาะ ทางมันจะเป็นทางขี้ดินเดี๋ยวข้าพเจ้าลองจะไปถามแม่ตู้นี่เบิ่งก่อนว่า ทางไปได้บ่ สบายดีแม่ มากว่ายังกันนี่
มักน้ำมัน
อ๋อมากน้ำมันเต้เอาไปคั่ว กินวะนี่
แม่นจืดแล้วเอาไป
จืนเนาะ เอาไปจืนกินเนาะ อันน่ะแม่ก็ทำในทางอันนี้ไปหัวตาดนะบ่นำออกหัวอันได้บ่
ได้แล้ว
ฮะ
มีเจ้าของทำกันออกนี่ เจ้าของมันออกนี่
อ๋อไปนี่ได้ไหมน่ะ เขาขี่รถจักรไปได้บ่ ได้เนาะ
ตอนนี้
บ่มือน่ะ ทางไปได้ว่าซั่นเนาะเป็นว่าทางไปได้พี่น้องแต่ว่าทางอาจจะ เป็นขี้ดินแบบนี้เนาะทางดินแดง ถ้าฝนตกลงมาก็อาจจะลำบากหน่อยนึงเนาะ ลองไปเบิ่งพี่น้อง ช่วงฤดูแล้งข้าพเจ้าไปเรื่อยๆอยู่เนาะแต่ว่าช่วงฝนแบบนี้ยังบ่เคยมาเทื่อ โอ้คันฝนตกนี่ก็ถือว่า หนักเด้อนี่พี่น้อง อาจจะบ่ได้เนาะ โอ้ขึ้นมาก็ถือว่าเริ่มเข้าป่าแล้วพี่น้อง เพราะว่าเขตนี้มันจะเป็นป่า สงวนเนาะป่าห่วงห้าม บรรยากาศดีเนาะแต่ว่า เบิ่งท้องฟ้าคือว่ามืดมาพี่น้อง คันฝนห่ำข้าพเจ้ากลางทางนี่ถือว่ายุ่งเลยเนาะ จะขึ้นเรื่อยๆพี่น้องขึ้นภู ชาวบ้านไปเอาฟืนมาเนาะ มีทางแบบนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายไปเอาฟืน ตัดฟืนไม้ที่ว่าเป็นไม้แห้งไม้ตายอยู่ตามกลางป่าเนาะ ถ้าเอารถอ่า เป็นรถวีบากเนาะ Dirt bike ถือว่าเหมาะสมดีเนาะมาทางแบบนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆว้าวต้นไม้ใหญ่ อยู่ทางหน้าเนาะ ปกติแล้วทางนี้ก็จะมีมาแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้มาทางทางนี้สิซะ ปกติแล้วข้าพเจ้าจะย่างขึ้นทางตาดกวางซีแล้วก็ย่างไปย่างจากตาดกวางซีไปห้าบอนน้ำออกคันก็ประมาณสามกิโลเมตรเนาะ ส่วนใหญ่ข้าพเจ้าจะไปทางนั้น แต่ว่าทางนี้ยังบ่ทันได้มาเถอะพี่น้อง ยากสมควร โอ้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 เบิ่งทางคือว่าคุ้นๆหน่อยหนึ่งโอเคที่ว่าฮอดเขตนี้ข้าพเจ้าเคยย่างผ่านเขตนี้มาแล้วเนาะ ปกติขันท่าย่างออกจากอ่าหัวตาดเนาะ น้ำตกตาดกวางสีมาก็จะมาออกบนนี้แหละพี่น้อง ก็จะย่างขึ้นมานี่เนาะ ย่างขึ้นมานี่ แล้วก็ย่างไปเส้นนี้ต่อ โอเคเราไปต่อไปนี่อย่าว่าได้เนาะฝนมาทางหน้าพุ่น <laughs> เบิ่งคือว่าท้องฟ้ามืดมัวหน่อยหนึ่งไว้ เขตนี้จะเป็นป่าเขตป่าสงวนเด้อพี่น้องเด้อก็เลยว่า เป็นแต่ป่าไม้อย่างเดียวเนาะ โอ้โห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  มาฮอดจุดนี้บาดนี้ ฮอดจุดนี้เราต้อง เลี้ยวซ้ายเนาะ เพราะว่ามันมีสองทางพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ทางนี้ที่ทางเฮามาเนาะ คันถ้าไปซื้อมันจะไปเส้นนี้ ไปเส้นนี้มันจะไปฮอดหมู่บ้านต่างๆเนาะในๆพุ่นอย่างไกล ฉะนั้นเราต้องเลี้ยวซ้ายหรือว่าเบิ่งป้ายนี้ก็ได้พี่น้อง จะมีป้ายเขียนอยู่นี่เนาะทางเข้าแหล่งท่องเที่ยวสวนอุทยานแห่งชาติถ้ำฤาษี หรือว่าน้ำออกบ่อตาดกวางซีเนาะประมาณ หนึ่งกิโลเมตรออกจากนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ The way to National Park Lucy Cave Spring Waterfall of Guangxi Fall one kilometer from here. So ไปต่อพี่น้อง ออกจากนี้ไปจะมีป่าไม้ใหญ่หลาย เนาะ โอ้นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้พี่น้อง จะให้เบิ่ง ต้นมักม่วงพี่น้อง อันนี้ต้นมักม่วงสามร้อยปีเนาะ ตามที่ข้าพเจ้า ถามชาวบ้านเพิ่นมาเนาะ ช่วงแล้วเพิ่นมีป้ายติดอยู่นี่ มีป้ายติดอยู่เนาะ ต้นมักม่วง ใหญ่ อายุ เก่าแก่เนาะสามร้อยปี จะบ่มีอยู่ต้นเดียวเนาะ อยู่หันจะมีอีกสองต้น ใหญ่ๆเราอยู่ อ่าทางลมพุ่นจะมีอีกต้นหนึ่งเนาะ มาย่างป่าเดินป่าเขตนี้ถือว่าคักสุดพี่น้อง อันนั้นจะเป็นอีกต้นหนึ่ง ใหญ่ๆเลยเนาะ อายุสามร้อยปีอันนี้บ่ฮู้ว่ามันมากยังอันนี้ หลายหลายหล่นอยู่พื้นนี่ มากอีหยังน้อนี่ บ่แน่ใจเนาะว่ามากหยังน่าจะบ่เป็นกินบ่ <laughs> โอเคไปต่อพี่น้อง โอ้ ถือว่า พื้นผิว ถนนนี่เนาะ <laughs> ทางนี่ยังเปียกพี่น้อง เสียวๆเนาะ เป็นสลับสลับหน่อยหนึ่ง มื่น ต้องได้ระวังในการขี่สุดๆเลย บ่อยากคิดสภาพเนาะถ้าฝนลงมา โอ้โหโอ้โหขึ้นบ่ขึ้นบ่ <laughs> ได้อยู่เนาะได้อยู่ เพราะว่าต้นไม้หลายแล้วมันทางจะห่มเนาะ แดดส่องบ่ถึง ก็เลยว่าเฮ็ดให้เปียกซุ่มตลอด โอ้ลงนี่สั่นเด้อเนี่ย โอ๊บ ฮอดแล้วเขตนี้แหละพี่น้องถือว่าเป็น เขตน้ำออกบ่อเนาะ ต้นกำเนิดของ น้ำตกตาดกวางสีนั่นเอง เขตนี้แต่ก่อนเนาะในอดีตจะเป็นหมู่บ้านพี่น้อง เป็นหมู่บ้าน หลังจากนั้นเพิ่นให้ย้ายออกจากเขตนี้เนาะ ก็ถือว่า นานมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าประชาชน เคยอาศัยอยู่เขตนี้เพิ่นย้ายลงไป ฉะนั้นก็จะมีต้นไม้ต่างๆต้นไม้กินมากมันยังก็ยังมีอยู่นี่เนาะ เราขึ้นไปถึงหั่นก็จะมีถ้ำเนาะที่เพิ่นว่าถ้ำฤาษี ช่วงฤดูฝนแบบนี้เพิ่น น่าจะบ่เปิดเพราะว่าบ่มีนักท่องเที่ยวมา แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่นี่ ช่วงฤดูแล้งนี่นักท่องเที่ยวจะย่างขึ้นมา จากตาดเนาะมาเที่ยวชมตาดกวางสีแล้วก็ย่างขึ้นมานี่ประมาณ เอ่อคันย่างแท้ๆก็บ่ฮอดชั่วโมงเนาะก็มาฮอด เขตนี้ก็ถือว่า เป็นการออกกำลังกายอีก แบบหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ฝนหลายบ่มีนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะจะเป็นชาวยุโรปเนาะ เป็นฝรั่งเนาะมักย่างมาพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวอยู่เขตในเมืองที่ว่าเห็นหลายๆอยู่ ตามในเมืองนี่จะเป็น นักท่องเที่ยวคนจีนเนาะชาวจีนฉะนั้น เขาบ่มักย่างมาเขตนี้เนาะ อันนี้แหละจะเป็นน้ำพี่น้อง น้ำสี น้ำสีที่ว่าออกจาก หูใหญ่ๆพี่น้อง นี่เลย ช่วงนี้น้ำอาจจะบ่ใสปานใดเด้อเนาะคันถ้าเป็นช่วงแล้งหรือว่าหมดฝน โดยเฉพาะเริ่มเดือนหน้าเดือนไหนไปนี่น้ำใส งามเลยเนาะ บ่อนนั่นเลยจะเป็นบ่อนน้ำออกหูเนาะพี่น้อง น้ำออกหูหรือว่า spring spring บ่อนน้ำออกมาแล้วนี่ แล้วก็ไล่ไปที่ตาดกวางสีนั่นเอง จะเป็นหูธรรมชาติเนาะ เป็นน้ำธรรมชาติออกจากหูผาหินปูน เพราะว่าเขตนี้จะเป็นเขตป่าสงวน กว้างเลยแหละพี่น้อง เป็นป่าเมิดเขตนี้เนาะ เพื่อรักษาน้ำตัวนี้ไว้ ฉะนั้นน้ำนี้จะมีตลอดปีเลย บ่เคยแห้งเนาะ แต่ช่วงแล้งๆ เดือนสี่เดือนห้ามาอาจจะน้ำน้อยแด่แต่ก็บ่เคยจะว่าจะแห้งขาดเนาะ อันนี้แหละเป็นต้นกำเนิดพี่น้องของตาดกวางสีเนาะ หลายท่านหลายคนอาจจะบ่อ่าเคยขึ้นมาถึงพี่เนาะ ก็บ่ไกลพี่น้อง ข้าพเจ้าอ่าเอาขี่รถจักรขึ้นมาจากบ้านท่าแป้นเนาะ ถือว่าตาดกวางสีหั่นแหละ มีแต่เท่าใดเบิ่งเข้มใหม่เมื่อกี้นี้สี่กิโลปลายห้ากิโลนี่แหละ ถือว่าสูงสุดเนาะบ่เกินห้ากิโล ใช้เวลาน้อยเดียวก็ฮอดเนาะ คันถ้าท่านได้อยากออกกำลังกายก็สามารถย่างขึ้นมาได้ เที่ยวตาดกวางสี แล้วก็ย่างขึ้นถึงตาดเนาะ แล้วก็จะมีทางย่างขึ้นมาหากมีป้ายบอกทางมาเนาะ โอเคพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ต้นกำเนิดของตาดกวางสีเนาะ ที่ว่าน้ำออกมาจากแบบนี้เด้อ ถ้าท่านได้ยังบ่ทันรู้เนาะว่าน้ำออกมาจากหูหรือว่าออกมาจากอ่าแหล่งธรรมชาติแบบนี้เนาะ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นน้ำห้วยที่ไหลมาจากไกลเนาะ ก็บ่ได้ไกลพี่น้อง ออกจากนี้ไปหาตาดบ่อนน้ำตกหั้นก็มีแต่สามกิโลเมตรเท่านั้น โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ ขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชมช่อง OunjaiDer มาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าท่านได้ยังบ่ทันได้กดติดตามก็สามารถเข้าไปกดติดตามช่อง OunjaiDer ได้เนาะพี่น้องเนาะก็หวังว่าคงจะเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี